ไม่ให้ถือรอผมเชิญแป๊บ วันนี้ขึ้นลิฟต์มาใครคะ อะไรนะคะแม่ขึ้นลิฟต์มาใครคะวันนี้ พี่ก้อยพี่ก้อย โอ้แล้วกันอะวันเนี้ย แม่ต้องถามว่าใครขึ้นลิฟต์มากับหนูดีกว่า ไฟมันจะพริบมันจะพริบก็พริบสายออโต้ก็ได้แบบ น่าจะไม่เอาแบบตรงนั้น ใกล้เกิน
ใกล้
เออใกล้เกินใกล้เกินใกล้เกิน
<laughs>
อ่ะวันนี้พี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เพิร์ธเป็นคนชอบความเร็วอยู่แล้วเออ
ครับผม ชอบมากครับชอบมากแต่ก็จะมีแก๊งชอบรถอะไรเนี่ยวันนี้ก็ชอบมากเพราะว่ามันเกี่ยวกับแบรนด์ Royal Ivy Regatta X Enzo ซึ่งเป็นนักแข่งไทยเรานี่แหละ
อ่า อืมโดยปกติเป็นมีโอกาสได้ไปแข่งอะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
ใช่ครับ มี ขับเล่นๆครับแล้วลูปอาร์อะไรพวกนี้กันก็ขับกับแก๊งๆกันดูรถอะไรกันแบบนี้ครับ
เพราะที่เพื่อนๆบอกก็คือคุณเป็นคนสายแต่งรถอยู่แล้ว
แต่งรถด้วยใช่ชอบความเร็วครับเป็นคนแบบชอบมากตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
แล้วคือหมดกับค่าแต่งรถอะไรอย่างนี้ไปเยอะไหมคะ
<laughs> ก็พอสมควรแต่แบบบอกไม่ได้อะไรเนี่ยฮะก็ตั้งแต่รถคันแรกที่ผมซื้อผมก็แต่งมาเรื่อยๆคัน 2คัน3คัน4ก็แต่งมาเรื่อยๆใช่
อ่า <laughs> คันสองคันสามคันสี่ก็แต่งมาตลอด
แต่งมาชอบแบบชอบแต่งรถถ้าแบบความฝันจริงๆก็ชอบการแต่งรถอะไรเนี่ยจริงๆชอบแบบอยากเป็นนักแข่งตั้งแต่เด็กด้วยแต่แบบจะชอบไปขับโกคาร์ทตั้งแต่เด็กใช่แต่
เออ ที่หรอ
น่าจะลำบากครับตอนนี้กระดูกกระเดี่ยวไม่น่าจะไหว
แต่คืออยากที่จะไปแข่งนักแข่งรถมาตั้งแต่ตอนสมัย
ใช่จริงๆก็แบบชอบมอไซค์ชอบรถอะไรเนี้ยโอมตอนนี้ก็ไปแข่งมอไซค์อยู่อะไรนะครับก็จริงๆก็ชอบ
อ่าอ่าอ่า
ใช่
อ้าวแล้วคือแบบจะอยากที่จะมีโอกาสไปไหมอย่างโอมาตอนแรกคือแบบว่าเหมือนจะไม่ทำไม่ทำไม่ทำก็ไปทำแล้ว
ครับ อืม ผมว่าน่าจะยากสำหรับผมผมรู้สึกว่ามัน ถ้าอนาคตแบบ มีลูกมีหลานมีเต้าก็อยากให้ <laughs> อยากให้แบบแข่งรถอะไรเนี่ย
คือคิดว่าตัวเองไม่นี่แล้วเหรอ
ไม่น่าทันแต่ชอบรถอาจจะแบบแต่งรถแทนอะไรเนี่ยถ้าเป็นผมเลยใช่
ทำไมอ่ะ แต่ก็คือเป็นสายที่ขับรถเร็วอยู่แล้วไหม เป็นสายซิ่งอยู่แล้วป่ะ
ก็ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นก็มีบ้างแต่ก็สมมติก็อยากจะเช่าสนามมันอยู่
ให้ตอบใหม่
ก็ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เออ
ครับ
คือโดยปกติไม่ได้เป็นสายซิ่งมาก
ก็ตามกฎหมายก็กำหนดฮะ
<laughs> กฎหมาย
<laughs>
ขี่กันอะไรกัน
ครับผม
แต่ว่าคือผมชอบแบบแม่เป็นห่วงไหมแบบเวลากลับบ้านกลางคืน
อุ๊ยแม่ประจำมากประจำคุณแม่เขาจะบอกผมตลอดว่า อย่าแบบอย่าขับเร็วนะลูกอะไรอย่างเงี้ยจะพูดทุกวันก่อนออกจากบ้านเลยก็บอกครับแม่ครับ
เออ ก็คือเชื่อแม่
เชื่อแม่ครับเป็นเด็กดีครับ
แม่เคยนั่งรถที่พี่เพิร์ธขับแบบแล้วแม่ว่ายังไงบ้าง
ไม่ค่อยมีคนชอบนั่งเนี่ยเอาแม่แอนก่อนดีกว่าแม่แอนก็ไม่ชอบนั่งรถผม
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะเขาขับตามกฎหมายกำหนดนะ
ก็ใช่
ตามไหมคะแม่
เขาขับตามกฎหมายกำหนดนะ
ตาม แต่แม่ใส่หน้านะ
นี่ส่ายหน้าเลยส่ายหน้า
ไม่มีใครแบบไอ้นี่รถ
ครับ ใช่
นั่งรถไปกับคุณเลยเหรอ
มันอาจจะแข็งเพราะผมเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันก็เลยกระด้าง
ตอนนี้เหมือนมีอยู่คนหนึ่งที่เขานั่งอยู่นะ
ซานต้า
อ้าวพูดเองซะด้วย
ซาน <laughs> ต้า ไอ้น้องนี่ผมกำลังป้ายยาอยู่เขาช่วงนี้เขาแบบอยากจะเป็นแบบสายซิ่งเหมือนเรา
อ่า
ใช่
แต่เขาก็ซิ่งนะคะ
เขาก็ซิ่ง
เขาเห็นที่แม่บอกก็คือวันเกิดคุณเขาก็ซิ่ง
ครับ
เขาซิ่งมาหา
อยู่นะคะ
เขาซิ่งจากตึกจาก GMMTV มาบ้านผมเลย
เออ
ใช่
พอถามถึงวันเกิดนิดนึงเป็นยังไงบ้างคะเซอร์ไพรส์ต่าง
น่ารักมาก ครับ ก็โอ้โฮจริงๆต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านมากๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รักนะไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไหนก็ตามนะครับ Inter fan ต่างๆก็ขอบคุณที่ทำ
ๆอืม
project ให้ขอบคุณที่ยอมสละเวลามางานวันเกิด
อืมอืม
หลายๆอย่างนะครับแล้วขอบคุณเพื่อนพี่น้องในวงการทุกๆท่านที่อวยพรนะครับผมใช่
อืมถามถึงตรงกับวันเกิดก่อนเนาะ
ครับ
เออเซอร์ไพรส์ถึงบ้านเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ไอ้ตาต้าก็น่ารักมากเป็นน้องแบบน้องที่ผมรักโคตรรักเลยไม่รู้จะพูดยังไง
เออ
ก็มีโทรมาถามตั้งแต่เช้าแล้วว่าพี่คืนนี้พี่ไปกินเลี้ยงไหนหรือเปล่ามีจัดงานไหนหรือเปล่าบอกไม่มีเพราะว่ารุ่งขึ้นต้องถ่ายงานกับต้าเช้าไง
<laughs> อ่า
ก็แปลกๆเอ๊ะทำไมอยู่ดีมาโทรถามตั้งแต่เช้า ก็เลยไม่ได้คิดอะไรอยู่ดีๆตอนประมาณ 5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 59ก็มีแบบมีรถมาจอดหน้าบ้าน
เออ
ผมก็ว่าแล้วเพราะมันมีเด้งขึ้นมาในโทรศัพท์เอ๊ะใครมันเข้ามาในหมู่บ้านเราอะไรเนี่ย
อ่าอ่า
เสร็จปุ๊บก็มาจอดหน้าบ้านแล้วก็ฮัลโหลพี่เพิร์ธผมลืมไฟแช็กขอยืมไฟแช็กหน่อยดิ เฮ้ยเอ๊ะมาทำไมวะตอนแรกก็ยังไม่ได้เอ๊ะครับก็เลยถือเค้กมา เกือบจะเซอร์ไพรส์แล้วแต่ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์แหละ
เซอร์ไพรส์กลับ
เดี๋ยวนะเธอไม่รู้จริงๆหรอว่าน้องมาทำไมทั้งที่แบบมันไปตรงกับวันเกิดแล้ว
เราก็ไม่คิดตอนแรกบอกให้ยืมไฟแช็กหน่อยก็ เอ๊ะแต่ก็มีเอ๊ะก็มีคิดอยู่แล้วอะไรเนี่ยใช่
จริงเหรอ
ใช่
เพราะเขาวันนั้นคือเขาออกงานเขาก็บอกไงว่าเออแบบเออเขาจะแบบมีเซอร์ไพรส์เอ
ครับ อ๋อบอกก่อนหน้านี้เหรอใช่เพิ่งรู้
อเพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็โทรถามแล้วว่าพี่เพิร์ธอยู่ไหนยังไง
ครับ ไอเราก็ไม่ได้ดูสัมภาษณ์หรอกว่าสัมภาษณ์จะไม่ลงใช่ป่ะ
อ่าอ่าอ่า เขาไลค์กันไปหมดแล้วค่ะคุณ
อ๋อเหรออันนี้ก็ไม่รู้เรื่องเลย
เออก็คือเราไม่รู้เลยว่าน้องจะมาเซอร์ไพรส์
ใช่ ใช่ แล้วก็อยู่ดีก็เอาเค้กมาให้ก็น่ารักมากขอบคุณน้องมาก
เอออ่ะวันเกิดก็มีของขวัญด้วย
ครับ
ทำไมสร้อยอะคะเขาบอกไหมว่าทำไมเป็นสร้อย
เขาบอกนะเหมือนอยากจะใส่ เป็นสร้อยคู่ซะหน่อยน้องก็มีมันเท่ดีใส่แบบเฮ้ยเราใส่เท่คู่กันเท่ไหมพี่อะไรใช่
จริงเหรอ เป็นสร้อยคู่เลยเหรอ
น่าจะนะเหมือนน้องก็มีอันหนึ่งมันเหมือนแฟนคลับก็บอกว่าน้องก็มีอันหนึ่งอะไรแต่น้องไม่รู้ว่า
อ๋อคือเขามีของเขาอยู่แล้ว
ใช่เขามีของเขาอยู่แล้วแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้น่าจะเท่เพราะว่าแบบดูแบบมันเท่ดีอะไร
ใส่มาไหมคะ
วันนี้ไม่ได้ใส่มาใช่ ถ่ายงาน เรามานี่
<laughs> อ่ะก็คือคลิปน้องบอกว่า
ครับ
แต่น้องบอกพี่เพิร์ลไหมว่ามันว่าของเขาเขาก็มีแบบนี้เหมือนกัน
เขาบอกเขาว่าเขาก็มีแบบ
อ๋อ
น่าจะเหมือนกันคล้ายๆกันนี่แหละครับใช่
อ๋อ เออ ก็เลยกลายเป็นสร้อยคู่วันเกิดไปเลย
เป็นสร้อยวันเกิด
เออเกิน
น่ารักเลย เกินเบอร์
เออ เกินเบอร์ไปมากเอออ่ะ
<laughs>
เขายังเซอร์ไพรส์คุณไม่หยุดเพราะว่าวันที่คุณกับแฟนๆเขาก็ไปเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ครับ ใช่มาเต็มที่มากคือตั้งแต่ทำงานกับน้องก็แบบรู้สึกว่าน้องแบบเต็มที่กับเรามากทุกๆเรื่องเลยนะเราก็รู้สึก
อืมอืม
มันเป็นอะไร ที่ลงตัวได้ที่ได้ทำงานกับเขามันเป็นเหมือนกับ น้องที่เราสนิทมากๆแล้วก็ไว้ใจทุกอย่างครับเป็นคือคนที่เราสบายใจจริงๆเวลาการทำงานต้องมีคนหนึ่งที่สบายใจนะเราจะทำอะไรเราก็จะ flow ถ้าสังเกตนะว่าอยู่ในรายการอะไรก็ตามเนี่ยมันจะทุกอย่างมันจะ flow ไปหมดพอแบบเราอยู่ด้วยกันเลยนะครับก็แบบรู้สึกดีสบายใจมากดีใจ
อืม
ที่ได้ทำงานกับไอ้ต้ามาก
เขาบอกว่าช่วงนี้คือเธอมีดูมีความสุขมาก
ๆครับ มันมาก
เออ
สนุกรู้สึกว่าการทำงานช่วงนี้มันเป็นอะไรที่สนุกทุกอย่างครับการได้ทำงานกับตาต้าก็สนุกมากรวมถึงกับพี่น้อง
อืม
ในแกรมมี่ตอนนี้มันเป็นอะไรที่อบอุ่นมากแล้ว
อืม
ก็มีความสุขอะครับ
อืมเป็นช่วงชีวิตที่ตอนนี้เรา happy มาก
happy มากครับเรานั่งเก้าอี้ได้ไหม ไม่
ๆเมื่อยเหรอ
เร็ว ชิลเกิน <laughs>
เธออายุแค่เท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เธออายุเท่าไหร่ทำไมแค่นี้เมื่อยแล้วเหรอ
ปีนี้24
โอ้ยส
ใช่แต่รู้สึกว่าเหมือนกับความชอบเรา
ิ
gen เรามันเก่าไปนะหมายถึงว่าอายุยังน้อยอยู่แหละแต่เด็กรุ่นนี้มันไปอีกแนวหนึ่งเราไปอีกแนวหนึ่งไงใช่
พี่พลอยอายุ24เองนะ
24ครับแต่ผมมันไม่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบถ้าไม่มีต้านะผมเป็นคนไม่ชอบอะไรเกี่ยวกับวัยรุ่นยุคนี้เลย
ทำไม
จริงๆ
ทำไมอ่ะ
ผมชอบอะไรชอบแบบดำๆชอบเพลงเก่าๆชอบอะไรคลาสสิกอะครับรู้สึกว่ายุคนั้นมันมีอะไรที่เป็นเสน่ห์มากๆมันไม่ได้เร็วเหมือนยุคนี้ถ้าความชอบส่วนตัวนะแต่พอมีต้าก็
ไม่ใช่ที่ถามว่าทำไมอ่ะคือทำไมถึงบอกว่าถ้าไม่มีต้า
ไอ้ต้าชวนเต้นจนตอนนี้ผมนี่เป็น TikToker แล้วนะ
ต้าบอกว่าพี่เพิร์ลจะไปเรียนเต้นจริงไหมคะ
ครับ จริงจริงเพราะว่าก็ต้องรู้สึกว่าต่อไปอนาคตมันก็ต้องมีแบบทำโชว์กับน้องอะไรนะฮะ ก็เลย
ลองนี้ลองนี้ ลองนี้
ตอนนี้เหรอ
เออ
ได้แค่นี้
เพราะว่าล่าสุดที่ไปไลฟ์ด้วยกันก็คือทุกคนบอกว่าเออ
ทำอะไรอะไร ครับ
คุณ
หนักหนักหนักเกินเอากัน
มีจังหวะเป็นของตัวเอง คุณมีจังหวะ
เขาเรียกว่ามี groove เป็นสไตล์ตัวเอง
เออเป็นแบบชัดเจน
ครับ อายเขา <laughs> ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เกี่ยวกับเต้นนี่ไม่มีเลย
เออ
ก็อยากฝึกเต้นครับเพราะรู้สึกว่า อนาคตมันน่าจะมีคอนเสิร์ตอะไรต่างๆที่จะต้องทำกับต้า
อืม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 ได้บ้าง
ก็อยากจะเต้นให้เป็นอยากให้มันจะพอได้เอาแค่คำว่าพอได้ก่อน เอาให้มันดูแบบดูดีอะไรเนี่ย
ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราพอไม่ได้เลยเหรอ
ยากครับพี่หนักครับ
หนักเลยเหรอ
อาการหนักนิดหนึ่ง
แต่เราก็เคยมีเพลงเต้นๆมาแล้วนะ
เคยกับพี่ฤทธิ์ฮะอาการงี้โอ้โห
เออนั่นก็เราโถเราก็เดบิวต์
แค่นั้นมันยังเหนื่อยแทบลากเลือดเลยครับพี่
ศิลปินมาแล้ว
ลากเลยคือแปลว่าดีตอนนี้คืออยากที่จะแบบว่ามาแบบลองดูฝึก skill การเต้นดู
<laughs> ใช่ อยาก อยากครับก็อยากแล้วก็ยังไม่ทิ้งกีตาร์ก็อยากจะให้น้องเล่นกีตาร์กับเราด้วยรู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรที่ใหม่ดีครับ
เออ เออ
เพลงก็จริงๆก็ผมกับต้าเป็นคนฟังเพลงหลายแนวมากรู้สึกว่าแฟนๆน่าจะมีอะไรให้สนุกนะ
อืม
ใช่ เต้นอาจจะเป็นเต้นแล้วเอากีตาร์มาทุบกันก็ไม่แน่ฮะ
อะไรนะเอาอะไรนะ
เอากีตาร์มาทุบกัน
ฮะ
เอากีตาร์มาฟันกันปังปังอะไรอ่ะ
คุณไม่
<laughs> พูดไปเรื่อยมากเลยช่วงนี้
เออก็คือแบบเป็นช่วงอายุ24ที่ happy มาก
ครับ ใช่
อยากบอกอะไรกับน้องไหมคะที่เขามาทำให้ชีวิตคุณดูแบบ
สดใสมาก
ก็ขอบคุณที่เป็น partner ด้วยกันก็
อืม
มันมากสนุกมากก็ หวังดีกับน้องตลอดก็อยากจะให้น้องแบบปังๆไปด้วยกันแล้วก็น้องก็ดังๆแบบเต็มที่ไปเลยพี่ support เสมอ
อ่า
รักมากไอ้ตาต้า
เออมีคนบอกว่าจริงพี่เพิร์ธไม่เอาอะไรแล้ว
ไม่เอาอะไรแล้ว
ครับ
นอกจากตาต้าแซนต้า
เรา support น้องเป็นสาย support กันเพราะว่าน้องเขาก็ support เราเสมอถ้าใครสังเกตตลอดว่าเขาก็จะเป็นคนที่คอยดันหลังเราตลอดไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราก็ support เขาเหมือนกัน
มีเสียงคนไม่งงไม่ตอบไม่ตรงคำถามบอกว่าพี่เพิร์ธไม่เอาอะไรแล้วนอกจากแซนต้า
ครับ ใช่เพราะว่าผมก็ support น้องเขาไง
อืมโอเคค่ะเราจบการสัมภาษณ์แค่นี้นะคะ
<laughs>
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงให้เขา insert นะลูก พี่ตูมารอแล้ว
เอา
นี่ ไว้เนี่ย
อย่ากด
ครับผม
แต่งกล้องนั้นให้
มีโอกาสเผื่อพี่ฝนด้วย เปลี่ยนแอคหน่อยลูก เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหลังใจขอเป็นไง
ครับ
นั่งกับพี่ฝน
ขอบคุณครับ
บอกเลย